จะอยู่นี่นะครับนะ สาธุหลวงปู่ที่จะรอ เพราะมีทองผสมด้วยตอนรอหลวงปู่องค์นี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์นะครับ
ทุกท่านนะครับ
แอดมินช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิว YouTube ช่องขุมทรัพย์พญานาควันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมบุญกฐิน ที่สวนพุทธธรรมสมเด็จทวดโตพรหมรังสีนะครับวันนี้บุญกฐินครั้งยิ่งใหญ่ตามไปดูแล้วร่วมอนุโมทนาด้วยกันสาธุด้วยกันนะครับตามไปดูเลยครับผม สิทธิ์อยู่ทางไหนนะปู่สำนักปู่ทางไหนนะ
อยู่นครราชสีมาปู่ฤาษีวสิทธิ์มันตาคัมโม
ครับนะครับวันนี้ได้มาที่สุรินทร์
ครับ ครับผมรู้สึกปิติและยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ครับผม
ครับ
ครับสาธุร่วมบุญด้วยกันนะครับผมสาธุครับ
ครับปู่ได้ไหมงวดนี้วันออกด้วยเผื่อ FC ชอบปู่ชอบผิดถูกไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นแนวทางเนาะ แนวทางปู่
โอ้เป็นแนวทางก็ ชอบเลข8ชอบเลข5ชอบเลข4ครับผม
854จับเอาเนาะ
ชอบเฉยๆนะแค่ชอบนะ
ชอบเฉยๆไม่ได้ให้
ชอบเฉยๆนะไม่ได้บอกนะ
ชอบเฉยๆนะปู่ชอบนะ
ชอบเฉยๆ
ปู่ อยู่โคราชปู่อะไรนะครับเมื่อกี้เนี่ยปู่วสิทธิ์
<laughs> ปู่วสิทธิ์ครับ ครับผม
ปู่สิทธิ์ก็ได้เนาะ
ปู่วสิทธิ์ครับ
ต้องบอกปู่วสิทธิ์ด้วยเนาะ
ครับต้องมีตัววะครับ
ครับ ถ้าไม่มีวะก็สิทธิ์เฉยๆก็ไม่เพราะนะต้องปู่วสิทธิ์
ครับสิทธิ์เฉยๆไม่พอครับ
ครับ
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณปู่มากครับวันนี้ได้มาแห่หลวงปู่สวงด้วยเมื่อกี้นี้
ครับผมครับผม
ครับแห่หลวงปู่สวงนะครับ
ครับ
สาธุปู่ครับผม ปู่ฤาษี ใครสาธุ ช้างใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์ สวัสดีครับ มาแล้วช้างจะกลับนะ มาแล้วล่ะ ครับนะครับ FC นะครับ ได้มาขึ้น มาลงตรงสถานที่หลวงปู่สวงที่จะทำศาลาด้วยนะครับตรงนี้ ปอค่อยๆนะปอ โอแข็งแรงดีนะ จ้ะ เป็นงานกฐินบุญกฐินนั้นยิ่งใหญ่นะครับทุกคนนะครับ มาลงตรงที่จะสร้างศาลาหลวงปู่สวงพอดีนะครับ วันนี้ต้องขอสาธุสาธุ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
นี้นะครับให้ทาง รถแห่นะครับได้ยุติการใช้เสียงเลยนะครับ เมื่อถึงด้านล่างแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ประสาน
FC ทุกคนทุกท่านนะครับบรรยากาศ
เราจะได้เตรียมการ
วันนี้ได้ดูสิ่งดีๆคิดว่า FC ทุกคนทุกท่านก็จะได้ถูกเลขรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก็คาดว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
FC จะถูกเลขถูกหวยกันนะครับ
เชิญทุกท่านที่ร่วมขบวนแห่ ผ้ากฐินพร้อมกับองค์กฐินได้เข้ามาด้านในเลยนะครับเชิญครับ
ตรงนี้ก็จะ
ได้เข้านั่งในสถานที่ที่พวกเราได้จัด
คนก็มาเยอะฮือฮาคนมาเยอะนะครับ
ต้อนรับท่านนะครับเข้ามา มีที่นั่งเพียงพอนะครับ
เข้าไปข้างในเลยดูบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศรอบๆ มีเลขไหมเวียนหลวงปู่มีเลขไหมอาจารย์ มีเลขเวียนหลวงปู่ไหม นี่เลย FC หลวงปู่จะอยู่นี่นะครับ สาธุหลวงปู่ที่จะรอ เพราะมีทองผสมด้วยตอนรอหลวงปู่องค์นี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญ ทุกท่านนะครับที่ได้มาถึงแล้วนะครับได้ นั่ง ตรงบริเวณเก้าอี้ที่ได้
หลวงปู่นะครับ
ให้ท่านได้ ต้อนรับท่านนะครับเชิญนั่งตรงนี้เลยครับเชิญ
เดี๋ยวแอดจะนับล้อเกวียนดูว่าล้อเกวียนเท่าไหร่นะนับถูก
ตรงนี้เลย
กินนับล้อเกวียนให้เท่าไหร่นะเท่าไหร่ล้อนับดูสิกำเกวียนเท่าไหร่ นับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ครับขณะนี้ท่าน ดร.หม่อมหลวงสราลีกิติยากรนะครับหรือคุณน้ำพึ่งก็กำลังสักการะ
เท่าไหร่ 14
นะครับ
โอ้ 14 04
ผูกผ้ารูปเหมือนพญาสังขบุรีศรีนครอาจักรซึ่งเป็นพ่อเมืองสังขะนะครับและหลังจากนั้นท่านจะได้ถวายดอกไม้พานสีปานพายสีพรม
14 โอ้ 14เลยเนาะ 014 นะครับ14 ก็ได้เนาะ 14นะครับ หลวงปู่นั่ง
ถวายบัวบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็จะได้สักการะ
เลขดังไหนมา
สมเด็จพระมหาจักรพรรดิซึ่งอยู่ด้านหน้ามณฑลพิธีตรงนี้นะครับจากนั้นก็จะได้เข้ามาสู่ด้านในเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีตามลำดับต่อไปนะครับ
แม่ครัวยาให้เลขอะไรนะ ยังไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ตามเลยแม่ครัวยางวดนี้นะครับ อาจารย์สายตาทิพย์ก็ไม่ได้ตามงวดนี้นะครับเดี๋ยวรองวดหน้านะครับ FC นะครับเดี๋ยวตามให้นะครับ14นะรอเกวียนเลขหลวงปู่วันนี้14นะ ปูก็8หรือ9ก็ได้8 1 4 9 1 4เด้อทุกคนนะครับอ่ะใครมีลอตเตอรี่อยู่ใกล้ข้างกันลองจับดูสักใบเผื่อหลวงปู่ให้โชคก็ได้นะครับ วันนี้หลวงปู่แห่บนเกวียนนะครับ สาธุสาธุนะครับ
นะครับขณะนี้มณฑลพิธีตรงนี้ เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งมวล
สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม
ที่ ได้จากนิมนต์มาร่วมสังฆกรรมอนุโมทนากฐิน
ทาง เพจอีสานนิวขุมทรัพย์พญานาคทางเพจเป็นเพจอีสานนิวขุมทรัพย์พญานาคนะครับต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
ก็ได้ประจำอาสนะสงฆ์แล้วเรียบร้อยแล้ว เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสายบุญทุกสายนะครับ
ที่ให้การติดตามและรับชม
ที่ได้มาร่วมบุญใหญ่มหากฐินในครั้งนี้เป็นกฐินสามัคคีถือว่าเป็นมหากฐิน
สดๆในการขบวนแห่กฐิน สามัคคีครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
เหตุที่เป็นมหากฐินเพราะว่าโอ้โหทำกว่าจะได้ก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้หายากนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านได้เข้ามาด้านในเลยนะครับเชิญครับ
เป็นกฐินครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็คนก็มาเต็ม
สำหรับเจ้าภาพลงทานนะครับเดี๋ยวหลังจากที่พวกเราถวายผ้ากฐินเสร็จสิ้นแล้วนะครับจึงจะได้เปิดโรงทานนะครับขอเรียนทุกท่านได้ทราบนะครับให้พวกเราได้ร่วมบุญใหญ่ตรงนี้กันก่อนนะครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับ หลวงพ่อโตทั่วโตสมเด็จทั่วโตพรหมรังสีนะครับที่นี่ก็จะมีนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์นะครับ โดยหลวงตามหาเขตนะครับสวนพุทธธรรมสมเด็จตั้งชื่อว่า สมเด็จ ทวดโตพรหมรังสีนะครับ แรงบารมีที่ให้ท่านสร้างสำเร็จที่นี่นะครับก็สร้าง มีทุกอย่างนะครับที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สวงไม่ว่าจะปู่ท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเป็นประธานนะ
ครับขณะนี้ท่านประธาน
จะเป็น
ทอดกฐินสามัคคีนะครับคือท่านดร.หม่อมหลวงสลาลีกิติยากร พร้อมกับคู่สมรสคือคุณวุฒิศักดิ์รัตนสุวรรณนะครับซึ่งและก็คณะซึ่งเดินทางมาจากวังเทเวศ กำลังถวายดอกไม้พานใบสีพรมนะครับสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ดร.หม่อมหลวงนะครับ
หลังจากนี้ท่านก็จะเดินทางไปด้านหน้ามณฑลพิธีนะครับเพื่อถวายพานใบสีเทพถวายพานดอกบัวสักการะหลวงพ่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแล้วก็จะได้เข้าสู่
หม่อมน้ำผึ้งนะครับสุขนะครับ
บริเวณประกอบพิธีนะครับ
ตามไปดูครับ เข้ามาแล้วฝากคนละแชร์ไลค์คนละแชร์นะครับสาธุด้วยทุกคนนะครับวันนี้วันหวยออกด้วย ใครได้ทำความดีด้วยการกดสาธุวันนี้ครับถูกหวยแน่นอนนะครับถูกหวยโรยเบอร์นะครับ เราร่วมอนุโมทนานะครับด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุนะครับ ครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้สดๆนะครับอยู่ที่สวนพุทธธรรมสมเด็จทวดโตพรหมรังสีนะครับหลวงตามหาเขตบุญกฐินครั้งยิ่งใหญ่กฐินสามัคคีในวันนี้นะครับ วันนี้แอดมินทิศพันธ์นะครับรายงานสดๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับร่วมบุญกฐินด้วยกันด้วยกดสาธุนะครับไม่มีเงินเราก็กดสาธุร่วมบุญได้นะครับ เทวดาท่านจะสรรเสริญครับ เราไปทักทายสวัสดีสวัสดีครับปูสวัสดีครับ
ครับผม
ครับวันนี้มาเจอปูแล้วครับ